กาบสบายดีเนาะมัอนี้กับผมก็ขอยอีกแล้วสีซุกบ้านสวนเนาะมันนี่ขอยกับสีผามาเบิ่งวัดอ่านี่เลยเนาะพอดีตรงขามกับสวรรค์เขตเนาะถ้ามาจากแมเบิ่งจากทางสวรรณเขตเขากับสีเห็นนี่เลยใกล้ๆเนาะจากตัวเมืองมุกดาหารมาแป๊บเดียว ใ,ใกล้ๆมาหลินมาเที่ยวได้บ่ใกล้เนี่ยนี่ก็เป็นจุดบูชาดอกไม้นะ,อะตอนนี้เขาก็ได้ดอกไม้มาแล้วไหวายฝาเลยทัทง้ทงทงึ่งนี่เนาะบรรยากาศดีๆเลย เป็นจุดหว่นะอโอ้โหอันผ่าทึงเตรียมตัวมาจุดทูกเดินถึงไปหวายท,าทั้งทึงนะมากัะเพื่อนใช่รอรอรอบอลลู เลยเนาะสถานที่วยายพาอเพิ่นกะตามนี่เลยเนาะหลังจากที่วยายพาเสรนจแล้วกาน,นี่เลยเนาะไปผูกแขนกับงาพอเพิ่นเหลือครูบาเพิ่นเนาะสีดีวิวให้เบิ่งกันเนาะความงามแบบแบบไนงามาย มาทั้งทึ่งนี่ก็อากาศจะเย็นๆนิดนึงมันหนาวๆลยเนาะมีลมมียังผัดผ่านบรรยากาศคือว่าดีหลาย ยังก่อนเลยกะขัดเย่ยเนาะเป็นเรื่องหนิวทมเงงมาแล้วนี่ไปใช่เพื่อนกรเทพกับมบไปใช่เหยวช่วนนนกาเ็นโมบาปห้องน้ำรีวิวห้องน้ำเกินนะ เอาบนเดี๋ยวยืนมาเหมอนก็ลิงกันเต็งทายมันลิงเห็นพญานาคเลยขึ้นทีน่เทา,ทา <c oughs> ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปจุดชมวิว ไปบึงกันเลยว่าชุดชมวิวสีสวยงามสัปดาหเนาะอ่นนอาไปา,ากตีละครั้งกันมีรบเม็ดแล้วก็ขย่างขึ้นไปชมวิวตอนนี้ ถ่ายไม่จยอ้าวถ่ายถ่ายวิดีโอก่อนตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเป็นที่เหยียบห้อยเนะาะฝั่งน้ำพงฝั่งนั้นก็นจะเป็นฝั่งสปปลาวฝั่งนี้ก็จะเป็นหมุดาหารสวยงามหลายบรรยากาศ ปั้นพญานาคเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหน้ามโถงของเฮาโอ้อา oh. กาศสุดยอดเอาไอ้กดถ่ายจับนิงเดียว งานศิละปะสันเอกเนาะนี่เลยนี่เลยนีเลยแกะสดๆใหม่ๆหเห็นเลยนะแกะหิ <c oughs> นสดๆเลยนะนี่นี่ก็เเร็นกัน แกหินใหม่หๆสดๆเลยก็สิได้มาแต่ละอย่างนะต้องมีความพยายามความอดท,ทนมาหา่อนี่ปั่นพญานาคเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำนำาโค้ง จำลิ้มนำโคงซองพังลาวไทยเนาะนี่เลยนี่เลยอากาศแบบเย็นดีอากาศสุดยอดายสุดยอดารไฟแบบมีโอกาสได้มากอะมาเดอ้อ เป็นถูกเทียนดอกไม้หวนะจอดชุดยอดเลยยอดหลายชุดยอดหลายคนมีคนมาเที่ยวหลายอยู่เนาะ

เชงเขาเนาะนสุดยอดของอากาศอีสานบ้านเขาใครมีโอกาสได้ลับป้าก็ก่อนจะลับไปฝั่งลาวกับแวรว,วายก่อนกระไดห่างจากบขสประมาณากิโลเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวเนาะคือว่าสวยงามแห้งเลยนี่เลยนี่เลยนี่เลยตามมาเลยฮ่า ขากลายแบบนี้ขากลายขากลายขากลายนี่มองวันนี้ก็เป็นการหัวใจอีพอบเนาะลมกเ็เย็นเย็นนี่ต้นไม้ชะงาาขนาดมาอยู่ในญี่ปุ่นแบบนี้เปิดกระนังเนาะคงเคยไปจังที่นั่นนี่เนาะโตโตโตไปไดเรื่อยแบบนี้เนาะอากาศดีมากสุดยอดเลยเนาะ ก็เป็นชั้นข้างบนพร้อมข้างล่างก็มีนะน,นี่ก็เป็นเป็นการรอรถเพือก,กับบาก